ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยกับจอ Android ในขนาดพิเศษ มาพร้อมกับมือปรับเสียง และปุ่มมือหมุนเพื่อเลื่อนเพลง และการสั่งการด้วยเสียงที่มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในมาตรฐานแบบยุโรป กับหน้าจอ Android รุ่นใหม่ MICHIGA Luna Series Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันอีกแล้วกับการรีวิวจอ Android แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับคลิปต่อๆไปของเราเนี่ยจอ Android ที่มาทำการรีวิว ผมจะพยายามเอาจอ Android นะครับที่มีลักษณะพิเศษพิเศษเนี่ยมารีวิวให้ทุกๆท่านได้ดูกันนั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับในวงการจอ Android เนี่ยมีการอัปเดตลักษณะของจอ Android หลากหลายมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นจอ Android แบบที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับอย่างตัว 9 นิ้ว 10 นิ้ว ในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีความเร็วแรงนะครับ แล้วก็มีสเปคที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น ไปจนถึง RAM 12 ROM 512 กันแล้ว หรือสำหรับจอ Android ที่มีขนาดพิเศษนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ขนาด 11 นิ้ว 13 นิ้ว และ 13 นิ้วแบบหมุนได้อย่างตัว MICHIGA Nova 90 นั่นเองครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวหน้าจอนะครับในรูปแบบใหม่ ในซีรีส์ใหม่ และการใช้งานแบบใหม่ๆนะครับกับตัวหน้าจอที่มีชื่อรุ่นว่า MICHIGA Luna Series นะครับ เนื่องจากว่าในช่วงไม่กี่เดือนไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมีการประกาศนะครับจากตัวมาตรฐานของทางยุโรปนะครับ Euro NCAP นะครับได้บอกเลยว่าหน้าจอติดรถยนต์เนี่ย ถ้าต้องการให้ได้คะแนนมาตรฐานความปลอดภัยอยู่ที่ 5 ดาวหรือว่า 5 คะแนนเนี่ยจะต้องมีปุ่มในการใช้งานด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่ารถยนต์ในปัจจุบันนะครับมีการอัปเกรด แล้วก็ทำให้ลักษณะของหน้าจอเนี่ยมีปุ่มน้อยที่สุดทำให้เหลือแต่ภาพนะครับการสัมผัสของหน้าจอ แต่เวลาที่เราทำการขับรถเนี่ยนะครับแล้วเราต้องการทำการปรับเสียง การที่เราจะต้องเล็งมุมนะครับเพื่อทำการปรับเสียงเนี่ยหรือว่าในบางคันเนี่ยมี control พวงมาลัยก็ถือว่าดีไปนะครับ ในบางคันเนี่ยที่เราจะต้องมาทำการปรับเสียงผ่านหน้าจอ แล้วต้องละสายตาจากการขับรถมาที่หน้าจอแบบนี้เนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับสำหรับในตัว Luna ตัวนี้เนี่ยเรามีความปลอดภัยนะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อ สิ่งแรกเลยนะครับที่เห็นเลยเนี่ยคือ Luna ตัวนี้นะครับมีลักษณะของการปรับการหมุนด้านซ้ายตัวนี้นะครับเป็นการปรับเสียง การกด1ครั้งเพื่อเป็นการ mute เสียงหรือว่าหยุดเสียงนั่นเอง สำหรับฝั่งขวานะครับเลื่อนเพลง เลื่อน track และกดเพื่อทำการหยุดเพลงได้ นะครับเวลาเราขับรถเนี่ยเราก็ไม่ต้องการละสายตานะครับจากการมองถนนเพื่อมาทำการปรับเสียงหรือว่าทำการเลื่อนเพลงนั่นเอง และที่สำคัญเลยนะครับ เราไม่ต้องทำการละสายตาจากท้องถนนมา เพื่อมาทำการกดพิมพ์แผนที่หรือกดเข้า Google Map สำหรับในตัวนี้เองเนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานสั่งการด้วยเสียง Google Assistant ที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายอีกด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันในช่วงต่อๆไปนั่นเองครับ เรามาถึงในส่วนของตัวสเปคนะครับของตัวหน้าจอ MICHIGA Luna กันบ้างดีกว่าครับ ในตัว Luna ตัวนี้เนี่ยสเปคเริ่มต้นเป็น RAM 8 ROM 256 2 CPU นะครับอยู่ที่กำลังการประมวลผล Clock Speed 2.0 GHz และยังมี Android นะครับ เป็น Android เวอร์ชัน12 อีกด้วย และชิป GPU นะครับ หรือว่าตัวการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Mali G52 ถือว่าหลาย ๆ ส่วนนะครับเป็นตัวที่อัปเดตมาก ๆ แล้วก็เป็นจอ Android ที่เร็วแรงแน่นอนเลยแหละครับ ยังมีระบบปฏิบัติการนะครับเป็นตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็ยังมีการเล่นแอปอื่น ๆ อีกมากมายสำหรับในตัวฮาร์ดแวร์นะครับก็จะมีในส่วนของตัวพัดลมระบายอากาศมาด้วยนะครับในตัวนี้เนี่ยเราจะมีปลั๊กเป็นปลั๊กของพัดลมเพิ่มมาให้ด้วย ยังมีระบบเสียงนะครับในสัญญาณ out ที่เป็นตัว optical out นะครับ fiber optic แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวการใส่ซิมนะครับสามารถแชร์อินเทอร์เน็ต แล้วก็สามารถใช้ในส่วนของตัว Wi-Fi จากตัว Hotspot นะครับแล้วก็ยังเป็นตัวใส่ซิมได้อีกด้วยแหละครับ ซึ่งสำหรับในตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ หลาย ๆ อย่างเนี่ยพูดตามตรงเลยนะครับ ก็มีลักษณะที่คล้าย ๆ แล้วก็ใกล้เคียงกับตัวรถรุ่นใหม่อย่างตัว Toyota Alphard 40 นะครับ ซึ่งมีลักษณะการใช้งานปุ่มด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยแอปต่างๆ แสดงเป็นยังไงกันบ้าง และ Apple CarPlay Android Auto จะมีลักษณะออกมาเป็นยังไง ในตัวหน้าจอที่มีมือปรับแบบนี้ไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับในตอนนี้นะครับในรถตัว Isuzu คันนี้เนี่ยก็ได้ติดตั้งตัวหน้าจอ Android นะครับสำหรับในตัวนี้เนี่ยทุกท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกๆนะครับไม่คุ้นเคยเลยใช่ไหมล่ะ เพราะว่าในตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอในรุ่นที่มีชื่อว่า MICHIGA Luna Series นะครับ มีมือปรับเพื่อเพิ่มเสียง มีมือปรับเพื่อเลื่อนเพลง กด1ครั้งเพื่อมิวเสียงแบบนี้นะครับ กด1ครั้งเพื่อหยุดเพลงได้นะครับ ในตัวนี้เองเนี่ยเราทำมานะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้กับลูกค้านะครับ และลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ยที่ใช้หน้าจอที่เป็นตัว 2K นะครับ ตัว 2K เนี่ยไม่มีปุ่มข้างๆ จะเล็งเพิ่มเสียงนะครับ บางคันไม่มีcontrol พวงมาลัยเนี่ยถือว่าลำบากนะครับ หรือแม้แต่ในรุ่นหน้าจอที่เป็น Full HD เนี่ยใช้ในส่วนของตัวการเพิ่มเสียงลดเสียงตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างไม่ค่อยสะดวกนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับ เช็ค CPU Z กันก่อนเลยละกันกับตัวแอปเช็คสเปคนะครับที่แท้ที่สุดในตอนนี้นะครับ CPU เนี่ยตอนนี้เป็น 2 CPU นะครับกำลังการประมวลผลอยู่ที่ 2.0 GHz ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ ในตัว GPU หรือว่าตัวการ์ดจอนะครับเป็น ARM Mali G52 ในส่วนต่อมานะครับเป็นเรื่องของตัว RAM นะครับ ในตัวนี้เนี่ยเป็น RAM 8 ROM 256 นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็น ROM 220 นั่นเองครับ แบบนี้เลยนะครับ และยังเป็น Android เวอร์ชัน12 อีกด้วย คือสำหรับ Android เนี่ยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยพี่ทำไมไม่ทำ Android 13 ออกมาเล่านะครับ ก็ต้องบอกจริงๆเลยนะครับว่า Android 10 นะครับ Android 12 13 นะ 12 กับ 13 เนี่ย ผมคิดว่าเหมือนกันนะครับ แต่ Android 10 เนี่ย ถือว่าเริ่มล้าสมัยแล้วนะครับ เพราะว่ามีแอปบางแอปที่เริ่มไม่รองรับกับตัว Android 10 แล้วล่ะครับ ในหน้าจอที่ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น 2K ด้วย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันอีกครั้งหนึง device นะครับ ตัวนี้เป็น 2K 2,000 คูณ 1,200 พิกเซลนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ และในตัวนี้เองเนี่ย สามารถใส่ซิมได้นะครับ แชร์ Wi-Fi ก็ได้ YouTube กันหน่อยเลยละกันนะครับ อยากดูใช่ไหมครับว่าลักษณะการแสดงเนี่ยจะเป็นยังไง Control พวงมาลัยยังใช้งานได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียง เพิ่มเสียงได้นะครับจากตรงนี้ สมมติขับรถอยู่ เฮ้ยจะละสายตาไปเฮ้ย ปึ๊บอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็เพิ่มเสียงลดเสียงนี้ได้ขับรถไป มือก็เพิ่มเสียงลดเสียงไปสิครับแบบนี้ ในตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอที่มีความละเอียดนะครับเป็น 2K และเป็น QLED ด้วยนะครับ เลื่อนเต็มจอแบบนี้ด้านล่างก็จะหดไปในลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะมีแอบๆไปนิดนึงแต่ผมมองว่าไม่แย่นะครับ ภาพค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกัน ปุ่มนี้นะครับใช้ในการเลื่อนคลิปได้ นะครับเลื่อนคลิปแบบนี้ได้ปุ๊บ เพิ่มเสียงลดเสียงก็จากตรงนี้ กดหนึ่งครั้งเพิ่มมิวเสียงนะครับปุ๊บ เนี่ยกากบาทไปแล้วนะครับกดหนึ่งครั้งตรงนี้เพื่อ หยุดคลิปได้ กดอีกหนึ่งครั้ง เพื่อคลิปต่อไปได้นะครับต่อมากันบ้างดีกว่ากับการนำทางนะครับนำทางอย่างตัว Google Map นะครับ Google Map สั่งการด้วยเสียงได้ ลองดูกัน ไปสยามพารากอน ถือว่ารวดเร็วนะครับในตัวนี้ โอ้โหแป๊บเดียวมาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลในการเดินทางนะครับในลักษณะนี้ปิดเสียงเปิดเสียงของ Google Assistant ตรงนี้ได้อยากให้มีเสียงเลี้ยวขวาหน่อยซ้ายขวานะครับแบบนี้ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ นะครับนี่คือตัวแผนที่ ต่อมานะครับการแบ่งครึ่งจอกันบ้างดีกว่า กดตรงนี้ครับแบ่งครึ่งจอ อีกครึ่งหนึ่งเป็น YouTube ได้ในลักษณะนี้เลยครับ เลื่อนเพลงได้นะครับ แบบนี้ นะครับสามารถเลื่อน ตรงนี้ได้ ไม่มีหน่วงไม่มีหน่วงนะครับถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างแปลกใหม่นะครับ มิวเสียงไปเลยแบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงแบบนี้ได้เลื่อนเพลงได้ รีวิวกันแบบรวดเร็วให้ดูกันเลยนะครับ เต็มจอก็เลื่อนแบบนี้ได้นะครับนี่เป็นการใช้งานพื้นฐานของจอ Android นะครับวันนี้เนี่ย เราเลยมาลองเล่นให้ดูกันหลายๆแอปกันเลยดีกว่า แอปต่อมานะครับ Netflix เดี๋ยวนี้นะครับทาง TikTok นะครับขอพูดเลยว่ามีหลายๆร้านนะครับให้ข้อมูลกันแบบค่อนข้างมั่วตัวนะฮะ บอกว่าจอ Android เนี่ยถ้าแรงต้องเล่น Netflix ได้นะครับจริงๆปัจจัยเนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่าจอ Android แรงหรือเปล่านะครับมันอยู่กับว่าจอ Android เนี่ยมีการอัปเดตมากน้อยแค่ไหนนะครับ
จัดเวิร์กบูธ ไม่รู้จักฟังเหมือนชื่อตั้งเอง
ดู Stranger Things แบบนี้ได้นะครับผ่านตัว Netflix นะครับ Netflix ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ เต็มจอนะครับ โฟกัสกันสักหน่อยนะครับ เราสามารถเลือกดูซีรีส์แล้วก็ตัวภาพยนตร์จากตัว Netflix ได้นะครับ ในลักษณะนี้ เป็นแบบนี้เลยครับ นี่คือในส่วนของตัว Netflix แอปสตรีมมิ่งเนี่ยยังรองรับในส่วนของตัวแอปการดูทีวีออนไลน์นะครับ อย่าง AIS Play อีกด้วย AIS Play เนี่ยเป็นแอปที่ค่อนข้างดีนะครับ คือเวลาที่เราไม่ต้องการสมมติว่าเราไม่ได้เป็นสมาชิก AIS เนี่ย ก็สามารถใช้งาน AIS ได้ด้วยแหละครับ ดูช่อง 3579 ในลักษณะนี้ เลื่อนเสียง
สองกำลังช่วยพี่อยู่นะคะ สองกำลังช่วยพี่อยู่
Mono 29 นะครับ Workpoint Workpoint อ่ะ Workpoint ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ Mono GMM ช่อง 25 นะครับ โหทำไมมันรวดเร็วแบบนี้ มิวเสียงได้ กดอีกครั้งหนึ่งเสียงกลับมานะครับ นี่คือการใช้งานแอปสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ มากมายเลย และทุกท่านสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมจาก Play Store ตัวนี้ได้นะครับ Play Store ตัวนี้เนี่ยลงชื่อเข้าใช้ตัว Gmail กันก่อนนะครับ แล้วก็โหลดแอปมาใช้งานได้ และลงชื่อเข้าใช้นะครับ JOOX หรือ Spotify เพื่อฟังเพลงกันได้ ในตัวนี้เองเนี่ยเป็นหน้าจอนะครับ Android ที่ผมมองว่าค่อนข้างได้มาตรฐานความปลอดภัยเลย เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ ทางยุโรปเนี่ยได้มีการประกาศนะครับ เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยแบบ EU นะครับ ชื่อว่า Euro NCAP นะครับ Euro NCAP เนี่ยบอกว่าตัวหน้าจอติดรถนะครับ อยากได้มาตรฐานความปลอดภัยแบบ 5 ดาวหรือว่า 5 คะแนนเนี่ยต้องมีปุ่มด้วย จอตัวนี้ถือว่าเป็นจอในแบบอนาคต แล้วก็ได้มาตรฐานความปลอดภัยแบบยุโรปเลยนะครับ เลื่อนเพลงได้ในลักษณะตรงนี้ ต่อมานะครับ เราไม่จำเป็นต้องละสายตาใด ๆ เลยกับการที่เราจะไปใช้งานนะครับมันมีเรื่องของการใช้ปุ่มเพิ่มเสียงเลื่อนเพลงไปแล้ว สมมุติว่าอยู่หน้าเมนูแบบนี้ ถ้าต้องการนำทางนะครับ ต้องกดเข้าไปในแอป Google Map แล้วกดพิมพ์หรือสั่งการด้วยเสียงเนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนจนเกินไป สมมุติว่าเราต้องการไปสถานที่บางสถานที่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าแอปตัว Google Map ก็ได้ เราใช้แอป Google Assistant โดยเรานะครับสามารถกดปุ่ม Home ค้างนะครับ ลองดูเบิร์บกดไมโครโฟน ไปสวนจตุจักร แล้วขับรถไป
ได้เลย
ปึ๊บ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 มันนำทางไปสวนจตุจักรแล้วแบบนี้นะครับ
ศูนย์
ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยอะลองดูอย่างอื่นบ้างนะครับ สมมติว่า เปิด YouTube
กำลังเปิด
เฮ้ย สั่งเปิดแอป YouTube ได้ นี่มันไปกันใหญ่แล้วนะครับ สั่งการด้วยเสียง นี่คือการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวแอปต่างๆนะครับ และความสะดวกสบายในการใช้งานความปลอดภัยนั่นเอง ในเบื้องต้นนะครับ มี 3 ส่วน เพิ่มเสียง ลดเสียง หยุดเพลงนะครับ มิวเสียง เลื่อนเพลง หยุดเพลงนะครับ สั่งการด้วยเสียงผ่าน Google Assistant กด Home ครั้ง โคตรสะดวกสบายนะครับ ได้มาตรฐานความปลอดภัยแบบยุโรปกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายกันได้เลยครับ ในส่วนต่อมานะครับ ใครใช้โทรศัพท์ในระบบ iOS นะครับ ในตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นในส่วนของตัว Apple CarPlay ได้ด้วย เป็น Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราเชื่อมต่อบลูทูธกันก่อนนะครับ ในตัวนี้เนี่ยมีชื่อบลูทูธว่า Car Kit Blink แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้เลย เนี่ย เชื่อมต่อแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่แอปในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับ ก็จะเป็นแอปตัวนี้ ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวโทรศัพท์ iPhone ของเรานะครับ ก็จะขึ้นว่าให้ใช้ CarPlay แบบนี้ครับผม การใช้งาน Apple CarPlay เนี่ยเป็นการส่งข้อมูลนะครับ ระหว่างตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้ไปยังตัวหน้าจอนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่อยู่ในตัว iPhone เนี่ยก็จะมาแสดงอยู่ในลักษณะนี้ด้วย เบอร์โทรนะครับ การโทรศัพท์ประวัติต่างๆ ก็จะเป็นประวัติเดียวกันนะครับ ของตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ การฟังเพลงนะครับ ในส่วนของตัว Spotify ก็จะเป็น ID เดียวกันนะครับ ของตัวโทรศัพท์ iPhone SE เครื่องเมื่อตะกี้นี้ด้วยนะครับ เพลงโปรดอย่างนี้นะครับ ก็เล่นสุ่มได้ ลดเสียงหน่อยแล้วกัน หยุดเสียงได้นะครับ เปิดเสียงแบบนี้ได้ หยุดเพลง หยุดอย่างนี้ได้นะครับ เลื่อนเพลงได้ครับ งับทีหนึ่งอย่างเงี้ย เลื่อนอีกปุ๊บ เลื่อนอีกปุ๊บ อย่างเงี้ย เลื่อนเพลงจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้ ลองดูกัน เลื่อนเพลงแบบนี้ครับ หยุดเพลงได้ ก็จะหยุดแบบนี้ในลักษณะนี้เลยนะครับ เราสามารถฟังเพลงพร้อมนำทางได้นะครับ ผ่านตัว Google Map ตัวนี้ด้วยนะครับ สั่งการด้วยเสียงได้เหมือนเดิมลองดูกัน ไปสวนจตุจักร แบบนี้เลยครับ กดเริ่มนำทาง และเราก็สามารถไปที่หน้าเมนูนะครับ ด้านซ้ายสุดเพื่อฟังเพลง พร้อมกับนำทางได้เลยครับ เลื่อนเพลงได้นะครับ จากตรงนี้ เลื่อนเพลงแบบนี้ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเหมือนเดิมเลยครับ นี่คือตัว Apple CarPlay นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการเชื่อมต่อตัว Android Auto นะครับ เป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สายเหมือนกันนะครับ ในเบื้องต้นเราเริ่มเชื่อมต่อตัวบลูทูธกันก่อนนะครับ นี่ครับ ก็ทำการเชื่อมต่อจากตรงนี้เลย จับคู่ นะครับแบบนี้ เชื่อมต่อแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่แอป Android Auto นะครับ เป็นตัวนี้ หน้าจอโทรศัพท์ Android ก็จะมีการ ขยับนิดหน่อยนะครับ นี่เลยครับ เป็นการเชื่อมต่อตัว Android Auto นะครับ ส่งข้อมูลจากตัวโทรศัพท์ Android เครื่องเมื่อกี้นี้นะครับ มายังตัวหน้าจอ นั่นเองครับ เราสามารถใช้นะครับในส่วนของการ ฟังเพลงและนำทางในลักษณะนี้ได้ ทั้ง YouTube Music Spotify นะครับ แอปต่างๆ สามารถใช้งานได้เพียบเลย ท่านใดใช้โทรศัพท์ Android นะครับ หายห่วงเลย ในตัวนี้นะครับ ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ เหมือนเดิมเลยเพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนเพลงนะครับ จากตรงนี้ได้ Android Auto สุดยอดเลยครับ เรามาลองดูในเรื่องของพื้นฐานกันบ้างดีกว่าครับ วิธีการใช้งานเนี่ยเลื่อนด้านลงลงมาอย่างนี้นะครับ เพิ่มแสงลดแสงจากตรงนี้ได้ เพิ่มแสงลดแสงจากตรงนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกยิ่งกว่า นะครับ และยังมีการตั้งค่าอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยการตั้งค่าเสียงกันหน่อยดีกว่า การตั้งค่าเสียงนะครับ เราก็จะไปในลักษณะของตัว DSP ตัวนี้นะครับ Equalizer ตัวนี้นะครับ ตอบสนองย่านความถี่นะครับ อย่างครบถ้วนอยู่ที่ 48 แบนด์นะครับ 48 ย่านความถี่เลย ตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์นะครับ ไปจนถึง 18 กิโลเฮิรตซ์เลย นะครับ เราสามารถตั้งค่า Q ได้ด้วยนะครับ นี่ค่า bandwidth นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ และเรายังสามารถใช้งานนะครับ ในส่วนนี้คือตัว Time Alignment นะครับ เพื่อสร้างเวทีเสียงนะครับ มีภูมิภาคตัวนี้นะครับ คือตัว Phase Balance นะครับ ต้องพูดอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือใน TikTok เนี่ยกลางคืนเวลานอนดู TikTok นะครับ มักจะเห็นบางร้านเนี่ยรีวิวนะครับ ตั้งค่า phase balance นะครับ เพื่อสร้างเวทีเสียง ไม่รู้ว่า ถูกหรือผิดก็แล้วแต่จะเชื่อมั่นกันดูนะครับ ตั้งค่า phase balance บอกเป็น เวทีเสียงเนี่ยคือค่อนข้างที่จะผิดอย่างแรงเลยนะครับ การตั้งค่า phase balance เนี่ยคือเพื่อเน้นลำโพงนะครับว่าด้านไหนควรจะ มากน้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่มีการทำเครื่องเสียงนะครับ ที่คู่หน้าเป็นแยกชิ้นเยอะ ๆ เนี่ย แล้วคู่หลังเราไม่ได้อยากเน้นมากนะครับ เราก็ทำการ fade มาด้านหน้า เพื่อเน้นการสร้างเวทีเสียงที่ด้านหน้านะครับ แต่การตั้ง ตำแหน่งคนขับแบบนี้เนี่ย มันก็จะเน้นลำโพงคู่นี้เป็นหลักนะครับ คู่นี้ก็เบาหน่อย คู่นี้เบาสุด คู่นี้ก็ดังขึ้นมาหน่อยนึง ตั้งค่า phase balance ไม่ใช่ทำ alignment นะครับ ไม่ใช่เวทีเสียง ใครเห็นก็ฝากไปเตือนหน่อยนะครับ และยังมีในส่วนของการตั้งค่าตัว crossover นะครับ การกรองความถี่ การตั้ง boost bass นะครับ sub gain นะครับ สามารถทำแบบนี้ได้ นี่คือในส่วนของการตั้งค่าเสียงนะครับ และยังมีในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับ เช่นการตั้งค่าภาษาพวกนั้นเนี่ยผมก็จะไม่ได้เน้นให้ดูนะครับ การเล่นตัว MICHIGA Luna ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ ครับผม ซึ่งสำหรับในตัวหน้าจอ MICHIGA Luna ตัวนี้นะครับ ในตอนนี้เนี่ยเรามีขนาดเป็นตัว 12 นิ้ว ในอนาคตนะครับจะมีตัว 14 นิ้วออกมาด้วย ก็รอติดตามกันได้เลย จอใหญ่แถมมีมือปรับแบบนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว เฟรมด้านหลังตัวนี้นะครับก็สามารถใส่เข้ากับตัวหน้าจอตรงรุ่นในขนาด 9 นิ้วได้ ใครมีตัวหน้าจอ Android ขนาด 10 นิ้วเนี่ยเราก็จะมีกรอบแปลงนะครับจากตัว 10 นิ้วเป็น 9 นิ้ว และใส่ตัวหน้าจอขนาด 12 นิ้ว ตัวนี้เข้าไปได้เลยละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรีวิวการใช้งานและรีวิวตัวหน้าจอรุ่นใหม่ และเป็นรุ่นเดียวในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ กับหน้าจอที่มีความปลอดภัยนะครับในการขับขี่ MICHIGA Luna ตัวนี้ Luna เนี่ยคือพระจันทร์นะครับ เราเปรียบเสมือนกับว่ามือปรับทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยคือพระจันทร์ทั้ง 2 ดวงนะครับ เวลาที่เราขับรถตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถปรับเสียงและเลื่อนเพลงตัวนี้ได้อย่างสะดวกสบายและมีความปลอดภัยสำหรับในจอ Luna เนี่ยนะครับ ถ้าพูดตามตรงเลยเนี่ย ถ้า Luna ได้ไปอยู่ในรถยนต์รุ่นไหน บอกได้เลยว่าคะแนน Euro NCAP เนี่ยเราคงจะได้ 5 ดาวหรือได้ 5 คะแนนแน่นอนเลยแหละครับ ใครสนใจนะครับ MICHIGA เนี่ยยังมีจอ Android อีกมากมายหลากหลายขนาด ไม่ว่าจะเป็นตัว 11 นิ้ว 13 นิ้ว 13 นิ้วแบบหมุนได้อย่างตัว MICHIGA Nova 90 และในตัวหน้าจอ 7 นิ้วเนี่ยเรามีตัวที่สเปคค่อนข้างเทพมากกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ อย่างตัว RAM 4 ROM 64 ที่เป็น QLED ด้วยแหละครับ ใครสนใจนะครับ โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 029323485 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง จองคิวติดตั้ง และที่สำคัญเลยบอกได้เลยครับ จองคิวกันไว้ให้ดีๆ กับตัว MICHIGA Luna ตัวนี้ เพราะบอกได้เลยว่าคลิปนี้ปล่อยออกไปขายดีแน่นอนเลยแหละครับ ใครชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัวหน้าจอ Android รุ่นใหม่ MICHIGA Luna Series มาพร้อมกับมือปรับเสียงและมือปรับเลื่อนเพลงนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการใช้ Google Assistant แบบสะดวกสบายอีกด้วย ในคลิปต่อๆไปผมจะมีหน้าจอแบบสเปคเทพๆ รูปแบบแปลกๆ มารีวิวให้ดูกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ